อรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้มาพอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับขณะนี้เวลา หกโมงเช้าพอดีเลยครับ สัมผัสแรกของ ฤดูหนาวมาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี่ครับ มาใส่เบ็ดเหยื่อปูครับเบ็ดสามสิบหลัง บริเวณหม่องเก่าครับหนองแหวน ตอนนี้ก็ถึงเวลายามแล้วครับ ใส่ทิมไว้แล้วก็ประมาณสามทุ่มครับเพราะว่าบ่ได้เตรียมการหยังก็คิดอยากใส่ว่ามันแดดร้อนเมื่อวาน มันมื้อนี้พัดแดดบ่ร้อนครับ มายามเช้านี่ครึ้ม เหมือนเหมือนก็จะมีฝนรินไปปล่อยครับ แต่ว่าลมแห้งเย็นครับนี่ตอนนี้อากาศเย็นแห้งแล้ว หนาวเลยครับขี่รถมาเมื่อกี้นี่ เนี่ยเขาเจ้ามาหายามเบ็ดกบ นี่ครับ เงี้ยงจับปูอยู่ในงานหน้างานนี่แหละครับนี่ เขามาปั่นแล้วล่ะครับนี่ อาทิตย์ก่อนมาใส่เขาบ่ทันได้ปั่นน้ำก็บ่ทันบกเนาะตอนนี้น้ำบกแห้งแล้วครับนี่ น้ำบกแห้งแล้วบัดนี้ หาเงี้ยงปูอย่างง่ายเลยครับปูหลายเงี้ยง ปูใหญ่ก็หลายเด้อครับปูแดงๆกาบแดงๆก็หลายครับ มาครับ ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วครับ ยามแล้วก็สิได้ไปหน้าไป หน้าท่ามหนองฮู้ครับไปหว่านข้าวครับมื้อนี้หลังจากที่ปั่นไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับ ปูหลายอีหลีครับปีนี้ น้ำบกเร็วจักมันบกไปทางไหนเขาก็สูบไปไสบุนี่ครับ อาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่แล้วเนาะอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละผมมาใส่อยู่เดะแต่ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ น้ำนี่ เบิ่งในกกข้าวติล่ะครับ กันมันมันบกลงไปจั่งใดบุนี่ครับนี่เนี่ย รอยกันมันเป็นสีน้ำตาลนะครับสีดำๆน้ำตาลน่ะเห็นบ่ครับ เนี่ย บกลงไปประมาณเป็นคืบอะครับ หายไปเลยแห้งแห้งไปเลยไหมครับแห้ง เพราะอาทิตย์ที่แล้วมาใส่แล้วยามยามเช้าตอนกู้ผมบ่ได้มากู้ ผมมีธุระไป ต่างจังหวัดบัดนี้มันก็ให้พ่อใหญ่ที่มาใส่นำกันนั่นล่ะครับมากู้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับก็ได้เช้ายามเช้าก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาข่อตัวงามๆตัวหนึ่งเพิ่นว่า ให้เพิ่นไปเฮ็ดกินนั่นแหละครับบ่ได้รู้นำเพิ่นดอก บ่ได้บ่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อดอกครับนี่คือมายามเบิ่งเลยครับว่าสิได้รึบ่ได้ เดี๋ยว มื้อแลงอาจสิได้มาเปลี่ยนเป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนครับ เพราะว่าเหยื่อเหยื่อปูนี่มัน มันได้ลุ้นช้าครับ นี่ครับ เหยื่อยังเกาะอันดีๆอยู่นี่ครับนี่ แต่ว่าคันแดดแห้งๆก็บ่แน่นะครับมื้อนี้ ต้องรอเบิ่งช่วง ช่วงเที่ยงๆครับผมก็ย้านแต่ ควายเขามาเล่นนี่แหละครับเพราะว่าเขาเจ้าเอาควายมาเลี้ยงหลายครับอยู่แถวนี้ ย้านมาพานเบ็ดนะครับย้านมาเกาะ ย้านหยังลิตนมันน่ะมันยังสิมาเกาะขาเกาะแข้งมันแล้วมันเจ้าของเขาบ่รู้ นี่ นี่ตายบ่นี่ อ๋อยังยัง เหยื่อยังยัง อากาศเย็นแห้งครับนี่ย้านแต่ปูตายนี่แหละเพราะว่า มัน เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะเมื่อวานนี่ร้อนดีๆอยู่เลยครับร้อนแห้งครับเมื่อวานนี้ มายามเช้ามื้อนี้แล้วอากาศเปลี่ยนไปอีกคนละแบบเลย มื้อนี้บ่ได้เข้าไปบอกพ่อใหญ่ดอกครับเบ็ดมันน้อย ปกติก็ไปหับเพิ่นมานำล่ะครับ ให้เราเฮ็ดอย่างอื่นซะครับ อู้ อู้ตัวนี้แหมครับ เป็นจั่งซี้เนาะ โอ้ นี่ครับ ใส่อ้อมหนองเลยนี่ครับ โอ้ใส่มา สิได้ลุ้นจักโตบ่น้อพี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ หกโมงเช้าพระตีระฆังออกบิณฑบาตแล้ว ได้ยินแต่ไกลๆผมป้องป้องป้องอยู่ ห้อยเขาใส่เบ็ดกบเป็นแหลกๆอยู่ครับ มีแต่ล้านเบ็ดกบเต็มอยู่ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ โอ้ก็คือดอกนี่ได้จักโตบ่เนาะพี่น้อง พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่ครับได้จักโตบ่นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ล้านเบ็ดกบเขาได้ครับนี่ กบกับพ่อได้อยู่ครับ ถือว่าหลายอยู่ปีนี้ เนี่ยรอบที่แล้วใส่อยู่นี่แหละครับใส่เข้าไปนี่นี่ อู้ตัวนี้กินสมาร์ทครับ อู้อย่า อู้ เบ็ดลอยเลย ถือว่ามีรุ่นอยู่ครับนี่ รอบนี้ถือว่ามีรุ่นอยู่ เบ็ดสามสิบหลังก็ มีห้อยกินสะบัดอยู่ อันนี้ไม่เกี่ยง ห้อยตีนควายหลายครับ โอ้ยเหยื่อตายหลาย หาเหยื่อมาเปลี่ยนแล้วยาม จังน้อยนะ เหยื่อตายหลายครับ สองสามหลังล่ะ ปลา เนี่ยรอบที่แล้วใส่มาสุดแถวนี้ครับนี่แต่ก่อนนี่น้ำลงใส่บ่ได้เลยเด้ครับนี่เกี่ยวของเขานี่นะกันเท่นี่ มันบกลงเร็วครับ โอ้ หลังนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ เบิ้งครับพี่น้อง โอ้ยโค้งจนแบบ อยู่บนนอกครับพี่น้อง ครับลุ้นนำกันครับเดี๋ยวปลดเบ็ดกัน แต้มแรกมากครับมาแล้วครับพี่น้อง ตายคาเบ็ดเลยครับ ใส่เกือบโลไปแล้วครับนี่ โอ้เสียดายแห้ง มาแล้วครับแต้มแรก โกงลงไปจนสุด เสือกเบ็ดเลย ส่วนส่วนมากว่าพอเนี่ยปูนี่จะตายคาเบ็ดย้อนนั่นสิแหละครับ มันกินแล้วมันสอบหมดลงไปเกี่ยวข้างล่างหรอก ถ้าเป็น มา มันก็ใส่ ปล่อยไว้รุ่นนั่นแหละครับบริย่ามกลางคืนใส่แล้วก็กลับเฮือนเลยครับ ประมาณสามทุ่มนะใส่แล้วใส่ตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งครับหาเหยื่อปูหาหยังอีกเลย ถือว่ามาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับบัดนี้ ไปลุยกันต่อครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับ โอ้มองนี้ว่าได้ใส่ ว่าใส่ โกงอีกแล้วครับหลังหนึ่งโกงอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้บอกกินครับตัวนี้ยังดีอยู่ ตัวนี้ยังดีอยู่ นี่ครับหลังนี่ โอ้เห็นหลังปลาแล้วครับ โอ้ตัวงามเลยครับนี่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอาครับ โอ้ ครับผมปลดมาแล้วครับ ใส่ไก่เคี่ยงกันเลยครับแต่ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกครับ ตัวนี้ใส่โล่เลยครับนี่ เนี่ย ประมาณโล่ได้เลยครับนี่ตัวนี้ โอ้หมานหมานครับ เบิ่งแขนผมนะครับ นี่ครับ ใส่โล่เลยครับ โอ้หมานหมานหมานแห้ง สองตัวนี่ถือว่าคุ้มเลยครับเหลือเบ็ดเยอะอีกประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละครับ ครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ครับยามกันต่อครับปลดปลาแล้วก็เอาเบ็ดซักไว้นี่แหละครับ ถามมันบ่หายก็ ย่ามประมาณสัก สี่โมงเช้าครับประมาณสามโมงสี่โมงเช้านี่ เอารถที่เรารถไถออกมาปั่นหน้าครับก็สิ ให้เพิ่นมาหาเหยื่อปูเสียบไม้ครับเสียบใบตอครับ แต่ว่าก็เสียวแต่งัวควายเพิ่นนี่แหละครับ ไม้นี่เป็นตะใส่เหยื่อเขามาอย่างหาเพราะว่าช่วงนั้นผมเข้ามามันน้ำหลายไหมครับ เนี่ยมันใส่เหยื่อกี่กี่เดือนนี่เขาไปนั่นน่ะผ่านเลยแหละครับนั่น นั่น มองใส่หลายแห้งครับตอนนี้น้ำบกลงแล้ววันนี้ มันมีคันแท้ให้ย่างนะครับ ห้อยเขาเจ้าใส่เบ็ดกบ เป็นแหลกๆอยู่ นี่ ตรงนี้ก็แม่นได้ครับนี่ล้านเบ็ดกบเลยนี่นี่ อ่ะลุยกันต่อครับพี่น้อง เนี่ยตายหลายหลังอยู่บ่ได้เอามานำ บ่ได้เอาหาเก็บเนี่ยมานำ เก็บไว้อยู่ครับแต่ว่าเอาไปไว้ไว้อยู่เฮือน เอาไปขังไว้อยู่เฮือน โอ้ยแก้วแตก อืมดีเมื่อคืนบ่หูเด้นี่บ่ดี เมื่อคืนก็บ่ได้ ใส่เกลือบูดใช่ไหมครับย่างธรรมดา ครั้งแรกของปีครับอู้ตาขึ้น จบเลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิอาจจะได้มาใส่เหยื่อขี้เกียจเดือน เพิ่มเบ็ดครับเพราะว่าเบ็ดเบ็ดก็เหลือหลายอยู่ พี่น้อง โอ้อยู่บนนอกครับพี่น้อง ขาวๆอยู่ในน้ำนาจะเหลืออยู่ครับเหลืออยู่ครับ อู้นี่ลานเบ็ดกบเพิ่นครับ ผมอยากปลดปลานะครับโอ้ สามหลังเรียงกันเลย ห่างกันอยู่หลังสองหลังเอง ปลดปลากันครับ ครับผมเบิ้งใส่ปลาครับ ตัวนี้ก็ใส่โล่อีกแล้วครับนี่ โอ้ สามตัวใส่เดียวกันกับเบิดเลยครับ โอ้ สุดยอดแห้งครับ นี่ สามสิบหลังเกินขาดเลยครับ ครับเอาปลาใส่ถุงก่อนครับ ครับ กอเบ็ดไว้คือเกาเลยยันงัวยันควายเพิ่นมักอันนี้ หลังนี้เป็นไรไหมหลังนี้เป็นไรไหม เหยื่อตายครับเหยื่อตาย เบ็ดยังอีกประมาณสิบกว่าหลังนี่นะครับ อันนี้ยังอยู่ดี เรื่องนี้มีโอกาสมาลุ้นเหยื่อปูเอ้ยเหยื่อขี้กระเดือนเพื่อเสริมครับ ผสมกับเหยื่อปู เพราะว่าปันหน้าวานเขาแล้วก็สิได้ มานี่แหละครับมา หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ฟังนี่ เบ็ดเลยอยู่ประมาณ นิดนึงครับเลยต้นยูคาไปเนี่ยก็เบิดแล้วแหละ โอ้เกินขาดเลยละครับสามตัว อันนี้ตายบ่ ยังยัง ยังบ่ตาย โอ้ย เขาเจ้าห้อยเขาเจ้ายางจน ดินเป็นเป็นทางเลยดินเละเป็นทางเลย อันนี้ก็เหลือครับ อันนี้ก็เหลืออยู่ดี อยู่ดีมีแหง แถวนี้มันหกแห้งมัน มันบ่เป็นตะหลุ่นคือทางปลาเขาหรอกครับเพราะว่า หญ้ามันก็เน่านำแต่ก็ใส่เขามาเบิ่งซื่อๆแหล้วครับที่จริงอยากใส่โซนเป็นแปลนทั้งหมดแหละ <coughs> ตายแล้วตัวนี้ ตายแข็งเกเรเลย คันพ่อ คันมีเวลาก็พ่อเก็บงมเอาในหน้าในข้างๆหม่องยางนี่ครับก็มีอยู่เลยครับปูน้อย กลางคืนมากก็ เห็นมันไตหลายตัวอยู่ไหม เป็นตะหลุ่นมาเนาะทางฝั่งน้อง หน้ามันก็เน่านำไหมหน้ามันเน่าหญ้าครับ เน่าเฟือง นี่ ส่วนมากบัดนี้ปลามันก็บ่ค่อยมาทางกินหน้ามันเน่า ปลาดุกอาจจะได้อยู่ นี่ครับ ตะกี้ลงยางบ่ได้เลยครับนี่ น้ำประมาณเครื่องแข็งอยู่แล้วครับ มันบกไปใส่บ่จักคือกัน นี่กับปูยังเรียน ลงในหล่องกันหน้าอยู่เลยครับ มีห้อยหูห้อยตีนมันเต็มอยู่นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ จับใส่เบ็ดก็ได้เลยครับนี่ โอ้ เกี่ยวงาเลย มันตาย ตอนนั้นนั่น ที่มารีวิวให้ ถ่ายรีวิวให้เบิ่งครับบ่ได้ถ่ายตอนตอนนั้นนี่เนาะที่มากับพ่อใหญ่น่ะก็ใส่เข้าไปนี่แหละครับใส่เข้าไปนี่ไปนี่ อ้อมไปนำมันทางครับมันจะมีทางเขาให้ไปให้ไปหน้านะครับ ทางหินคุกนั่นแหละ ไปพุ่นแล้วก็อ้อมลงไปในคันแท่หน้าเป็นแปลนเหมือนครับ คันแท่หน้าเป็นแปลนปูนคันแท่ที่สองมันด้วยครับ นั่น นกเป็ดก็มีครับ บินขึ้นละสองตัว ครับเบิ่งเบ็ดอีกประมาณสามหลังสี่หลังนี่ครับ เมื่อล่ะ หาเอาน้ำมันมาเติมรถไถเตรียมปั่นหน้าต่อไปครับ โอ้แถวนี้บ่มีหลุดเลยครับ เหลืออีก สองสามหลัง นี่แต่ล้านเขาใส่เบ็ดกบกับห้อยเขาใส่เบ็ดปลา แหวกหญ้าเบ็ดแหลกๆอยู่ นี่มองนี้แล้วมองนึง จะเป็นขี้ตมครับนั่นกับปู อู้ปลาขึ้น ตัวปลามันทันลงหนองดีหรอกครับเพราะมันยัง มันยังมีอันนั้นไหมมันยังมี มองให้ไปให้ยะให้หาเลาะหาหยังหลายอยู่ ช่วงยิงนะประมาณนี้แหละพฤศจิกานี่แหละ เขาจะมา ปั่นหน้าครับแถวนี้มันกับปลาสิลง ลงกุดไอ้ลงหนองตัวนี้เบิดแล้วครับ ตายไป ตาย เหยื่อตายก็ประมาณสิบหลังครับนั่นก็ บ่ตายเหลืออยู่ดี ตายประมาณสิบโต กบหน่อย ครับสุดท้ายแล้วครับ เบิดละ หลังสุดท้ายเหยื่อตาย ตายแข็งจะดี โอ้เกินคาดแล้วครับสามสิบหลังอุ้ย ตัวนี้ หลังสุดท้ายครับ กินบ่ติดครับ เหลือแต่ตะขอหอยตรงแรงอยู่นะครับ หลังสุดท้าย เนี่ยเบ็ดเบ็ดบ่พอครับเบ็ดว่าสิใส่ครับ ว่าสิใส่เลี้ยวเข้าไปนี่นะครับ ว่าสิให้มันอ้อมหนองเลยนะครับ กับใส่ในกันหน้าฝั่งทางนี้นำ ตรงนี้ตะกี้ลงบ่ได้เลยครับ น้ำหลาย นี่ครับยามขึ้นก็มาเงี่ยงอยู่นี่แหละ กับพ่อใหญ่เพิ่น นี่ ในหล่องเขาปั่นหน้านะครับ มันโตลงหลายโตอยู่นะครับ บรรยากาศเศร้าๆครับลมว่อยๆ อากาศกำลังเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครึมๆอย่างนี้แหละแต่ไม่มีฝนเนี่ยเขาเรียกฤดูหนาวของแท้ จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ปูน้อยก็พอหาได้อยู่หาง่ายอยู่ครับ สิไปปั่นหน้าก็สิไปเก็บอยู่ทางหน้าน้ำไหวเพื่ออีก เพื่อได้เสริมส่ง สี่โมงเช้าครับมันปั่น บางเทื่ออาจจะปั่นให้คนไปปั่นซอยผมก็อาจจะมาเสียบเหยื่อไว้ครับ อ๋อครับมาหอดรถแล้ว เดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้ไปเตรียม เฮ็ดกิจวัตรต่อไปครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง เทื่อหน้ามีโอกาสจะได้ถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกครับแต่มื้อแลงจะมาใส่ไม้เก่านี่นะครับ เป็นรอบที่สามครับมื้อแลง เพราะว่าใส่ไม้นี่ไปสองเทื่อแล้ว นี่เทื่อเทื่อที่สามครับ แต่ว่าเหยื่อปูนี่เป็นครั้งแรกของปีครับปีนี้ เขาก็เจ้ากำลังงามเลยครับเนี่ย ครับผมคลิปนี้ก็ ไว้ซ้ำนี้นะครับ ไปเฮ็ด ธุระ ภารกิจต่อกันครับ เดินทางเอาปลาไปให้ ผบเฮ็ดกินเฮ็ดจาก ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับ พี่น้องที่ เขามาเบิ่งที่กดไลค์กดแชร์ให้นำ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ ครับผมก่อนมาเฮือนก็มาแวะเบิ่ง บัวแดงครับ ทุ่งบัวแดงเป็นอ่างบัวแดงครับ เป็นข้อกุดครับนี่แหละข้อกุดบอครับ มันเป็นจุดกุดบอไหลลงไปหาขอกงัวนะครับ เนี่ย หมองผมยืนอยู่ทางเครื่องนี่คือสะพานครับ มื้อนี้ผมมีคนมาหว่านแหครับ ปกติจะมีสุกเสาร์สุกแลงเลยครับหว่านแหน้ำโตนครับ นี่ก็สะพานครับ ผมยืนอยู่นี่ก็คือสะพานก่อนกลับบ้านก็รีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะบรรยากาศ ชนบทบ้านเฮา นี่ครับเป็นสะพานที่ชาวบ้านรวมใจเฮ็ดกันเองครับ แต่ก่อนมันเป็นแคบๆรถแล่นในคันเดียวครับ เพิ่นก็มาขยายออกสะพานรวมใจสามัคคีเห็นไหมครับ ชื่อป้ายก็หลุดออกเบิดแล้วแหละ เสียงน้ำโตนเนี่ยหึมหึมอยู่ครับข้างล่างนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุดใหญ่ครับ โค้งไปพุ่นครับโค้งไปหมองหน้าที่ผมจะไปปันนะครับ หน้าทามน้องฮูนะครับโค้งไปหมดเลยครับ แล้วก็ไปจดกับ กุด กุดหยังดอกมันมาจากมันจะมาจากดอนศาสตร์ครับ โค้งกันไปสามแยกจดกันอยู่หมอง อ่าโพนยาตุ่มบ้านลำเพิ่นครับ ออกไปหากุดขาคีมครับ ไปจดกันเป็นสามแยกอยู่นั่นครับ แต่ต้นทางมันพุ่นละมันก็ออกไปหามูลไปครับ มูล เงียมาจากไหนกับต้องไปเบิ่งในแผนที่ครับมันก็บ่ได้ เข้าเบิ่งจักเทื่อ ว่ามันมาจากไหนเพราะว่ารู้แต่ว่ามีสามแยกอยู่หม้องโพนยาตุ่มครับ แยกหนึ่งก็มา มาทางบ้านจานเนาะ ทับใหญ่แยกหนึ่งก็ออกไปทางดอนศาสตร์ครับ จักมันไปกุดอิหยังดอกตัวนั้น มันก็ออกไปหามูลที่เก่านั่นแหละครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ บัวแดงกำลังออกดอก อย่างงามเลยครับเข้าเจ้าก็มาเอาไปกินกันซุมื้อซุมื้อพายกันเป็นหลังแอ่นเลยครับ มันยาวเลยครับท่วมหัวเนาะ เส้นสองเส้นนี่ก็พอแกงแล้วครับ ครับผมกลับบ้านก่อน ไปสิไปสั่งปลาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับว่าได้จักโลครับสามตัวนี่
ว่าอัน